หลังจากกลับจากโรงเรียนนะคะ ก็จะมีพ่อมายืนรอรับแบบนี้ทุกวันเลยนะคะทุกคน วันนี้พ่อชวนออกไปหาปลานะคะ โดยใช้เรือแจว ก่อนออกหาปลาขออนุญาตพ่อเล่นน้ำก่อนนะคะ เพื่อความสนุกสนานตามประสาวัยเด็ก ดิฉันว่ายน้ำเป็นตั้งแต่ห้าขวบแล้วนะคะทุกคน เล่นน้ำเสร็จพ่อก็เอาเรือออกมานะคะ เราก็จะไปจับปลากันที่ต้นน้ำ ที่บ้านมีฝายทดน้ำนะคะ เป็นคลองยาวเลยค่ะอยู่หน้าบ้าน ก็จะมีคุณลุงคุณน้าออกมาหาปลาเช่นเดียวกันนะคะ เราจะจับปลาไปแค่พอทานนะคะทุกคน เอาปลาไปเก็บเรียบร้อยแล้ว พ่อก็ชวนไปรดน้ำผักสวนครัวซึ่งอยู่หลังบ้านนะคะ ปลูกมากมายหลายชนิด ไม่ต้องซื้อค่ะ สามารถเก็บไปทานได้เลยปลอดสารพิษนะคะ รดน้ำแปลงผักเสร็จพ่อชวนเข้าครัว วันนี้พ่อบอกว่าจะต้มปลาที่หามาได้ใส่ใบมะขามอ่อนให้ทานนะคะ แต่ว่าใส่พริกหนึ่งเม็ด เนื่องจากว่าเป็นเด็กก็ทานเผ็ดไม่ได้นะคะ ระหว่างรอพ่อทำอาหารก็กินขนมไปพลางๆ เป็นลูกมือไปด้วยนะคะ ช่วยพ่อได้บ้างเล็กน้อย หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ ก็จะไปนั่งดูทีวี เป็นการ์ตูนที่ดิฉันชอบนะคะ เป็นกิจวัตรแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ พ่อก็จะหาขนมหาน้ำผลไม้ให้ทาน หลังจากนั้นอาหารย่อยก็อาบน้ำแล้วพ่อก็เล่านิทานก่อนนอนให้ฟังนะคะ ในแต่ละวันก็จะเปลี่ยนไปวันละเรื่อง จนกว่าดิฉันจะหลับพ่อก็ส่งเข้านอน เป็นความสุขเล็กๆในครอบครัว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ